เอา สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี ชาว เกษตร ทั่วไปนะครับ เกษตรพื้นบ้าน เกษตรแบบชีวิตพอเพียง นะครับ มื้อนี้ก็ สิพามาเบิ่ง สูตร อาหาร นะครับ สูตรอาหารแบบเพิ่มโปรตีนนะครับ เพิ่มโปรตีน อ่าแต่ว่า แต่ว่าลดต้นที่มีอยู่สี่อย่างนะครับก็จะมีอยู่สี่อย่าง ก็จะมี อ่าต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยอย่างหนึ่งอย่างที่สองมีเป็นใบ อ่าเป็นใบมัน นะครับใบกล้วย อย่างที่สามก็จะเป็นอาหารหมู นะครับอย่างที่สี่ก็สิ เป็นลำอ๋อมีหามีหาอย่าง มีหาอย่างนี่อ่ากากน้ำตาลน้ำคือเรา อ่าขาดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวสับใบกล้วยก่อนครับ แล้วค่อยไปเบิ่งวิธีผสมกัน ท่านผู้ชม เห็นไหมครับพี่น้องครับ ใบกล้วยนะครับเข้ากับซับละเอียด อันนี้ก็คือต้นกล้วยนะครับ ใบกล้วยกับต้นกล้วยที่ต่างกันประโยชน์ต่างกัน ใบกล้วยจะมีโปรตีนหลายกว่าต้นกล้วยนะครับ ก็เลย เอาใบมาผสมน้ำนะครับแล้วก็เพิ่มโปรตีน อาหารหมูนะครับ อาหารหมูเนี่ย เราก็ใส่ไปสักหน่อย แล้วแต่แล้วแต่มักครับใส่หน่อยใส่หลาย
ทากิน
สองถ้วย เหมือนเดิมนะครับ สองถ้วยคือเก่า เต็มแล้ว เต็มกระซ้ำ ทำ อีกอันหนึงก็ใส่กากน้ำตาลกากน้ำตาลกะ มักหน่อยมักหลายผมก็ใส่พอประมาณนะครับ ใส่พอประมาณอยากไปเบิ่ง วิธีการผสมกัน กากน้ำตาลก็ ใส่ประมาณนี้แหละกากน้ำตาล เพิ่ม ความหวาน ต่อไปก็เอาน้ำใส่นะครับ เอาตัวนี้เทน้ำใส่พอประมาณ อ่าเอาก็ผสม อ่าทุกอย่างเข้ากัน นะครับผสมทุกอย่างมันเข้ากัน ขยำขยำเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้กากน้ำตาลมัน อ่าผสมให้มันได้ทั่ว อัตราส่วนเท่ากับ ตามปริมาณเอานะครับเป็ดเฮาหน่อยเฮาหลายจำใดนะครับ เป็ดหลายก็ อาจจะใส่หลาย นะครับ เป็ดผมมันบ่หลายปานใดนะครับยี่สิบกว่าตัว เป็ดน้อย เป็ดได้ สองเดือนแล้ว นะครับ อีกสองเดือนแล้วใกล้จะ ได้หกสามเดือนแล้ว เดือน กว่าสองเดือนแล้ว เราก็ผสม ผสมทุกส่วนให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันดีๆเลย นะครับ คั่นแน่หน่อย เพื่อให้กากน้ำตาลมันแตกตัว กระจาย ได้ละ นะ เหยื่อเฮามันก็จะ มีสี ออกกากน้ำตาลแล้วก็สี เขียวสีเขียวคือใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยอาหารหมู ผสมกันไป มาเพิ่ม โปรตีน เพิ่มโปรตีน ไปมานี่ไปเบิ้งการให้อาหารมันมานี่
ก็แล่นไวบ่ค่ะ
โอ้ย มักคักครับ ข้าวเดียวเบิด ส่วนหนึ่งก็ ไก่ ไก่ก็ให้คือกัน มันตอดกินเองเพราะมัน ตัวครูตัวใหญ่ บ่มากินเนาะ ไปเล่นน้ำ คุณเอาลงให้ผู้เดียว เบิดเลย ผ่าน ครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ ก็ ก่อนที่สิจากกันก็อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในครั้งต่อไปนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง คลิปต่อไปว่าสิให้เบิ่งอีหยังจะเฮ็ดอีหยังให้มันนะครับ สำหรับมื้อนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ